แพะตัวไหนฟาร์มเราเนี่ยสายเลือดสูงสุดเนี่ยพี่
สายเลือดเหรอ นี่กรีดมานี่เป็นรูปแพะ ไหลออกมาเป็นสายเลือดแพะทุกตัวนี่ทับเองกับมือ แน่ ตัวเนี้ยนะ เลือดแค่300เพราะว่าแม่กระปุกเลือด150ไอ้โชคเลือด150นี่ในสายเลือด300นี่วันเสาร์ อายุ10 เดือนอีก6 วันครบ10 เดือนแล้ว ตัวเนี้ยสายเลือด400เพราะว่าเขาบอกว่าพ่อกับแม่มันอะเลือด100ใช่ไหม2ตัวก็เป็น200เสร็จแล้วก็มาของเราก็เป็น200ก็เป็น400ตัวเนี้ยสายเลือด400เจ้าวันเสาร์
ไข่ใหญ่มากครับ
ไข่ใหญ่นี่
สำหรับเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต
อายุ10 เดือนอันนี้เราจะเป็นพ่อพันธุ์นี่อายุ10 เดือน
ตัวใหญ่มากครับ
และสิ่งที่เรามีไม่เหมือนใครรู้ไหม
น้ำหนักตอนนี้ก็ 100 กิโลแล้ว
นี่ แพะหัวม่วง ที่นี่ที่เดียวแพะหัวม่วง นี่เราจะดูความกินเก่งของมัน นี่เราบำรุงด้วยกล้วยน้ำว้า เจ้าวันเสาร์อายุ10 เดือนนี่ดูความใหญ่ของมัน นี่ เป็นไง ความตัวใหญ่ของมัน นี่เป็นไงเป็นไงปล่อยน้ำแบบกระจาย นี่ ดู ตัวใหญ่อ้วนมาก เจ้าวันเสาร์อายุ10 เดือน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดี๋ยวพอมันอายุครบปีครึ่งนี่เราจะให้ทับกับแม่กระปุก แม่กระปุกตอนนี้ปีกับ7 เดือนแล้ว เดี๋ยวคลอดชุดหน้าอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวให้วันเสาร์ทับนี่ตัวนี้ ถ้าใครจะ pre-order ไว้ได้เลยถ้าชุดต่อไปก็จะเป็นเลือด500เป็นสายเลือด500นี่ของเราบ้านเราไม่มีแพะ100มีแต่แพะ400 500นี่ แล้วถ้าถามว่าบ้านเราเนี่ยแพะ F อะไรใช่ไหมการแบ่งแยกสายพันธุ์แพะเนี่ยจะแบ่งเป็น F1 F2 F3 F4 F5 อันนี้คือระดับสายเลือดแต่บ้านเราแพะ F อะไรรู้ไหม F16 นี่บินอย่างนี้เลย <laughs> วิ่งอย่างไวหูตั้ง นี่มันพร้อมบินมันพร้อมบิน แพะเรา F16 ไม่มี F1 ถึง 5มีแต่แพะ F16 นี่เป็นไงเป็นไง บินไวแค่ไหนคิดดู แล้วเรามาติดตามดูกันว่าวันเสาร์มันจะเป็นยังไง สวัสดีครับ